คุณสวยอะไรอย่างนี้ ยิ้มมีเสน่ห์ แต่งตัวเท่เก๋บาตานัก รักคุณหมดใจ อย่ามองเห็นคุณเดินไปมา ผมอยากจะคว้ามากอดไว้ ไม่ให้ไปไหน จนไกลตา คุณสวยสำรวยชวนฝัน ลาวันเป็นหนึ่ง ใครเห็นต่างอึ้งตะลึงค้าง ยามคุณหันมา เหมือนมีมนต์ขลังมัดใจชาย ยามคุณชมายและชายตา สุดเสน่หาเกินห้ามใจ มีแฟนหรือยังนะคนดี ผมนี้ขอมาเป็นทาสรัก จะขอสมัครรับใช้ ขอเป็นปิ่นทองปิ่นเกษา เป็นมวลบุพาและมาลัย คล้องคอไว้แนบอกนาง นงรามงามหน้าถนอม ยาคอมซองแก้ม ยนชมแฉลมประคองไว้ จนฟ้ารุ่งสาง ขอรักภักดีมิโรยรา ด้วยปรารถนามิวายวาง จะขอรักนาง จนวันตาย